ชะตาชีวิตของคุณในครึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นอย่างไร ขอเชิญเข้าฟังบรรยายฟรี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องสุพรรณิกา โรงแรมวังสวนสุนันทา รับจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้น พบกับอาจารย์ทิพญาณมงคล ศาสตร์ไพ่พรหมญาณ อาจารย์เจนธูปพยากรณ์ อาจารย์นกยิปซีดวงดาว อาจารย์หญิงจุฑามาศพลังหินบำบัด และอาจารย์ประกาย ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญวิชาชัยภูมิศาสตร์ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนก่อน อาจเป็นผู้โชคดี ได้รับการตรวจดวงชะตาฟรี ลงทะเบียนได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ไทยไทยทีวี หรือโทรมาลงทะเบียนได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า